แดงก็ขายข้าวมันอยู่เหรอ
ครับ
อ๋อก็เลยไปเก็บว่า ขายดีป่ะ
ก็ดีนะครับ ก็หมดทุกวัน
เออหมดทุกวันก็ถือว่าดี
ครับก็ดี แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ เพราะว่า ร้านเหล้า มันไม่ร้านเหล้ามันคนกินเหล้าคนทุกอย่างมันเกิดติดเทอม หัวเราะ อะไรวะ แต่บอลเล่นๆยืดมัน
แข็งเกิน
อะไรบอลแข็งเกิน
แข็งบ่
ไม่แข็งหรอกบอลโอ้โห
โอ้ยเอาบอลเนี่ย
ไม่นะนะโอ้
ลาเหลือเกิน
สวัสดีครับ
ถอดเสื้อ
เอาถอดเสื้อเลยเหรอ
ถอดเสื้อเลยขี้เกียจไปซักเสื้อที่บ้าน พรุ่งนี้ก็ได้ใส่ว่าไปกินข้าวโต้รุ่งก็จะได้ไม่ต้อง
มันจะนั่นอีกเหรอ
โต้รุ่งไหน
กินข้าวโต้รุ่งก็ใส่ตัวนี้ไปเนี่ยพอ
อ๋อ
เหงื่อมันออกอะ
มันอยู่ตรงไหนโต้รุ่ง
จะได้ลมเย็นหน่อยนะ
ก็ใส่ยาวเนอะ โต้รุ่งกันเนอะ
มาเล่นนกสามคนนี้โอ้โห ขอแต่แต่ก่อนก็ได้แล้วพักนึงแหละ
คนเขาเล่นสามสามอย่างนี้ตายเลยเนี่ย ตายเลยนะเนี่ยกลับบ้านเร็วเลยนะ
เล่นลิงกันจะไหวบ่ แต่ลมลมเย็นอย่างนี้ก็ไหวอยู่หรอก
ไหวอ่ะ รถลุก
เมื่อวานมาถึงเพชรแล้วไอ้โอ้ฝนตกกลับแม่งเลย
โอ้ย ผมมาถึงไอ้ก็แวะ อะไรนะศาลาตรงโรงเรียนเพชร
ที่นี่เสียงไม่มีฝน
ฝนตกโอ้โหอย่างแรงเลยตรง
เออแต่ที่นี่ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เหรออ้าว เนี่ยผมมาผมเจอวุฒิ ผมบอกเขาไปเตะเข้าไปนั่นกันหมดแล้วว่า
เขาไปดูบอลเนี่ยเหรอ
เราไปดูบอลกัน
โอ้ยเมื่อวานเห็นมันมาเล่นกันเยอะ
เมื่อวานใครชนะ
เพชรบูรณ์ไม่ชนะ
โดนไปสามหนึ่ง
โยโย โย
เอากรวยมาด้วย
เรื่องไหนมาแล้ว
โอ้ตรงมุมนี้บทสู้มุมนู้นนะพี่นะ วันนี้แดดบดร้อนเท่าไหร่
โอ้นี่ก็พอแล้วเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวจะยืนตากแดดให้เลย
ถ้าเป็นลิงก็หมดแล้วมึงเนี่ย ต้องยืนตากแดด
โยเอากลวยมาด้วย นี่แหละเลยมีลีลา
ไอ้นี่มีลีลาเหรอ
โอ้ลีลา เอากลวยมาด้วย
ไอ้นั่นบอกสามหนึ่ง นั่นบอกสามหนึ่งไปเล่นคนเดียวเลย
สูสีนะบอล สามหนึ่ง
ฮะ เหมือนเหมือนบุรีรัมย์กับไอ้นั่นน่ะ
อ่า
โอ้ต่างบอลนั่นต่างต่างชั้นเลยเนาะ
ไอ้ห่าไอ้ลิยัดมาเล่นเนี่ยตัวยิงตัวแรกไอ้เราก็นึกแต่ใครเอ๊ะคุณคุณคุณ เอ้าไอ้ไอ้นี่มันตัวลิเวอร์พูลไม่ใช่หรือไอ้ที่กระชากซ้ายไปไง
ตัวนู้นไอ้ไอ้ลิเวอร์พูลนั่นไอ้ซม ไอ้โฟบิโน่ บอบบี้โฟบิโน่
เออแล้วไอ้นี่มันใครอ่ะ
ไอ้ ไอ้ตัวนั้นของของแมนซี่ไง
นะ
ริชาร์ดมาเลส
ลิยาดลิยาด ลิยาด
ที่ชาร์จมาเลสอยู่มีที่ไหน
พี่สนครับ
เยอะไปดิพี่
โอ้แล้วบอลมันจะไปสู้กันได้ไงเนาะ
แพ้เท่าไหร่
สามศูนย์
โอ้แต่แม่ไอ้นั่นมีใครเยอะฟิมิโน่มีมาเลส
เอ้า
มีใครอยู่วะเดี๋ยว
โอ้มันยิง ลูกแรกอะเนาะ
มีอันนาโตวิกเฮียเอ้ยมีนั่นนะ
มันมือ
อีวานโทนี่นะใช่ป่ะของหน้าของของหน้าที่ชาติกิจอะที่มันจะเอาอยู่ อีวานโทนี่โอ้โหไม่มีคนเด้งๆดีก็ไม่เจอ
วาวนั่นมาบอกให้เอากลวยไปด้วย
เอานัสเซอร์เอาลูกก็ กับตัวจะมาเยอะโดน กลวยอะ
มี
โดนกลวยอะ เอากลวยมาด้วย
ให้ควยกูอีก
เอากลวยมาด้วย
เฮียนี่มึงยังไงเนี่ย
เอากลวยไปด้วยว่างั้น
วิ่งหน้าตั้งมาเลย
นี่นะตั้งเอากลวยมาด้วย
แล้วมึงมา
พี่บัตรมาแล้วน่ะ
ผมบอกแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยบอกสองสามรอบแล้วเหรอ
อยู่ดีให้กลวยเฉยเลย
พี่บัตรสวัสดีครับ
พี่พี่มูจองไหม
กลับแล้ว มีกินคนเดียวก็อร่อยคนเดียว
เอาเลยพี่เจ้า
เอาย้ายไปมุมมุมนู้นดีไหม เอาตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เขาเนี่ยเตะแล้ว
เอาตรงไหนดีเอาเลือกเลือก
เอา เอาตั้งเลยตูน ตั้งนี้ตรงนี้ตั้งตรงนี้ เออจะดูเขตออกนี่พอเออโอเคได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่อีก
เพราะว่าจับตัวคนเดียว
เนี่ยตรงเสา
เออเอาเรื่อง
เรื่องเสา
มันก็เริ่มมีนะ
ไปวิ่งชนเสาอีก
โอ้มุมนี้เหมาะเลยเนี่ย
ลงสักทีเอาลูกที่กิน
โอ้ใส่ไป